อบการภาคประชาชนให้สนใจและก็กำหนดการแก้ปัญหาการศึกษาเป็นวาระแห่งชาติ จากนั้นจะได้นำมาระดมความคิด แล้วก็พูดคุยกันให้ตรงกันครับว่าต้องการพัฒนาไปในมิติใดแบบใดครับ และก็ประเทศต้องการคนแบบไหนที่จะมาเสริมภาคการผลิตเศรษฐกิจ ในส่วนของการศึกษาขั้นพื้นฐาน ควรต้องเตรียมนักเรียนให้มีความรับผิดชอบ มีระเบียบวินัย ตั้งแต่ขั้นอนุบาล และก็ต้องต่อเนื่องไปถึงระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษา อาชีวศึกษา จนไปถึงระดับอุดมศึกษานะครับ ส่วนระบบที่ต้องมีการเลื่อนขั้นอัตโนมัติ ที่ให้เด็กไม่ต้องรับผิดชอบมากครับ เรียนยังไงก็ได้เลื่อนชั้น มีผลทำให้เด็กไม่กระตือรือร้น เช่นเดียวกับการเข้ามาประเมินคุณภาพสถานศึกษาของสำนักงาน รับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพ หรือสมศนะครับที่ยังยึดโยงกับผลการศึกษา เมื่อครูเข้มงวดกับการให้เกรดทำให้ผลการศึกษาก็ไม่ดีครับทำให้ผลการประเมินของสมศอาจไม่ผ่านการประเมิน กลายเป็นว่าครูครับต้องพยายามให้เด็กมีผลการเรียนที่ดี เพื่อให้โรงเรียนได้มาตรฐาน และก็ผ่านการประเมิน สิ่งเหล่านี้ครับอยากให้ปรับกันด้วย ส่วนคำถามที่ว่าคนไทยครับนิยมปริญญาบัตรจะทำอย่างไรให้เด็กไทยหันมาเรียนสายอาชีวะกันมากขึ้นครับ ทางด้านนี้ครับก็มีการแสดงความคิดเห็นครับว่าค่านิยมเป็นความต้องการของสังคม และก็มีมานานแล้ว ล่าสุดครับไปรษณีย์ก็ได้เปิดสอบพนักงาน 120 อัตรา รับวุฒิการศึกษาม.6 และก็ใบประกาศนียบัตรวิชาชีพครับหรือว่าปวช มีผู้สมัครสอบหมื่นกว่าคน ในจำนวนนี้ครับมี 2,000 กว่าคนที่จบปริญญาตรีซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าการจบปริญญาตรีไม่ได้เป็นหลักประกัน ว่าจะมีงานทำในสาขาที่เรียน ฉะนั้นครับหากจะเปลี่ยนค่านิยม จะต้องใช้เวลาในการปรับทัศนคติของประเทศ ทุกภาคส่วนต้องเข้ามาร่วมมือกัน ทั้งนักการศึกษา ภาครัฐ แล้วก็ภาคเอกชน โดยภาคเอกชนครับต้องสามารถเข้ามาช่วยส่งเสริม ด้วยการให้ผลตอบแทน และก็เงินเดือนที่ดูจากทักษะฝีมือมากกว่าใบปริญญาบัตร เช่นหากจบระดับ ปวช ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงนะครับ ถ้ามีฝีมือมาก เงินเดือนควรสูงกว่าคนจบปริญญาตรีและก็ปริญญาโท เรื่องนี้สภาหอการค้าไทยครับได้เข้ามาส่งเสริม ให้มีระบบการเรียนการสอนแบบทวิภาคี ให้นักเรียนนักศึกษาอาชีวศึกษาได้มีรายได้ระหว่างการเรียน หากส่งเสริมให้เด็กเห็นว่าการเรียนอาชีวะก็สามารถมีรายได้ดีได้ มีรายได้เลี้ยงครอบครัว และก็เป็นผู้บริหารผู้ประกอบการได้ คนก็จะเรียนด้านนี้กันเพิ่มมากขึ้นครับ ซึ่งการเรียนระบบที่ทวิภาคีในสายอาชีวศึกษา และก็สหกิจศึกษา ในระดับอุดมศึกษานะครับ จะเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะส่งเสริมให้นักศึกษาเข้ามาถึงวิถีชีวิตจริง ไม่ว่าจะเป็นทักษะเรื่องอาชีพ ทักษะชีวิต ส่งเสริมพึ่งพาตนเองด้วยการมีรายได้ระหว่างการเรียน หรือว่าสามารถส่งเสียให้ตนเองนั้นเรียนหนังสือได้ ดังนั้นครับก็จะช่วยกันในเรื่องของการส่งเสริม 2 ระบบนี้ครับ
ค่ะกับคำถามที่ว่าการปฏิรูปการศึกษารอบใหม่นะคะคาดว่าจะมีนักเรียนนักศึกษา ที่จบแล้วควรมีคุณสมบัติอย่างไรนะคะ ซึ่งทางคุณอรรถการได้ตอบว่ารัฐบาลต้องระดมความคิดจากทุกภาคส่วนค่ะ คุยกันว่าประเทศต้องการทรัพยากรมนุษย์แบบไหน ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรบุคลากรภาคการเกษตร ภาคอุตสาหกรรม หรือว่าเทคโนโลยีค่ะ แน่นอนว่าผลผลิตที่เป็นนักเรียนนักศึกษาอาจจะต้องการให้ได้มีคนดีมีคุณภาพนะคะ แต่จะทำอย่างไรให้ได้ตามที่ต้องการคำตอบอยู่ที่โครงสร้างการศึกษาที่ควรต้องปรับปรุงค่ะ โดยการปฏิรูปการศึกษาสามารถทำได้2ระยะก็คือระยะสั้นสามารถทำได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้งบประมาณจากภาครัฐ เช่น ระดับอุดมศึกษาควรสร้างความร่วมมือจากภาครัฐและเอกชน ส่งเสริมระบบสหกิจศึกษาให้มหาวิทยาลัยนะคะ เปิดสอนเต็มรูปแบบให้มากขึ้นนะคะ ส่วนระยะยาวก็ต้องมีการปรับโครงสร้างการศึกษา เช่น ส่งเสริมการวิจัยคิดค้นเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติ ให้มีสัดส่วนการเรียนการสอนสายอาชีวะนะคะ รวมถึงอุดมศึกษาให้สอดคล้องกัน การพัฒนาคุณภาพครู พร้อมปรับรายได้ที่ดีนะคะ จูงใจคนเก่งมาทำอาชีพนี้นะคะ หัวใจสำคัญของการพัฒนาการศึกษาก็คือการสร้างคนดี มีคุณภาพคู่คุณธรรม เพราะสิ่งที่ทำอยู่นะคะ ก็สิ่งที่ต้องการนะคะ ก็ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดเพียงอย่างเดียวค่ะ เช่นที่ผ่านมานะคะบริษัทเวลาจะรับคนเข้าทำงานนะคะ ก็ต้องการคนที่สู้งาน มีความอดทน มีความซื่อสัตย์นะคะ จะมีความเก่งมากเก่งน้อยอย่างไรหลายบริษัทนะคะ ก็ไม่ได้มองถึงตรงนี้ค่ะ เพราะว่าสามารถสอนและเรียนรู้งานเพิ่มเติมได้นะคะ จึงไม่จำเป็นต้องจบจากมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงที่สุดนะคะ เพราะที่ผ่านมาหลายแห่งเจอปัญหานี้นะคะ เมื่อมาทำงานแล้วก็สู้งานต่อไปไม่ได้นะคะ จนต้องลาออกในที่สุดค่ะ แล้วกับคำถามที่ว่าคิดว่ามหาวิทยาลัยต้องการปรับการเรียนการสอนหรือต้องปรับตัวอย่างไรหรือไม่นะคะ ซึ่งทางคุณอรรถการก็ตอบว่านี่เป็นปัญหาของมหาวิทยาลัยที่แต่ตนเชื่อว่านักศึกษาไทยนะคะ มีความรู้สามารถพัฒนาการศึกษาของประเทศได้ แม้ว่าโครงสร้างการศึกษากับค่านิยมของสังคมเป็นแรงต้านที่สำคัญ แต่นโยบายการศึกษาสามารถกำหนดได้นะคะ เช่น หากต้องการให้นักศึกษาระดับอุดมศึกษามีประสบการณ์ ตอนนี้ก็ต้องมีเครื่องมือสหกิจศึกษาค่ะ ซึ่งตนนะคะสามารถกำหนดตัวบ่งชี้นะคะ จากส่วนนี้ได้จากการดูเกรดว่าดีหรือไม่ดีนะคะ และดูจากการผลิตค่ะ ไม่ได้ดูจากคะแนนอย่างเดียวนะคะ เพื่อให้จบออกมามีทักษะที่จะสามารถทำงานได้ดีแล้วก็ทำได้ทันทีด้วย โดยการผลิตนักศึกษาของมหาวิทยาลัยนะคะ ก็ต้องมีการปรับด้วย เพราะตอนนี้แต่ละแห่งนะคะมีการเปิด ตามความสามารถของอาจารย์นะคะและกับมหาวิทยาลัย แต่เปิดมาแล้วนะคะ เด็กจะมีงานทำหรือไม่ก็ต้องเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่หากต้องการผลิตคนเพื่อความต้องการของประเทศ แต่ละมหาลัยนะคะ ควรต้องดูว่าสาขาวิชาที่สอนอยู่ควรเปิดหรือไม่นะคะ ดังนั้นมหาวิทยาลัยไม่ควรเปิดการเรียนการสอนมาก แต่ควรกระชับและเข้มข้นให้มากขึ้นค่ะถ้าจะทำให้คนเรียนระดับอุดมศึกษาจำนวนหนึ่งตามขีดความสามารถนะคะ แล้วก็ ในส่วนของส่วนที่เหลือค่ะก็จะหันไปเรียนสายวิชาชีพแทนนะคะโดยที่ประเทศไทยที่พัฒนาแล้วนะคะ แต่ละคนนะคะจะเรียนสายอาชีพประมาณ 60-70% นะคะไม่ใช่เพียงแค่ 40% ค่ะเหมือนที่ประเทศไทยนะคะแต่ข้อเสนอนี้ไม่ใช่จะทำไปจำกัดสิทธิกับการเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยนะคะเพราะว่าในระบอบประชาธิปไตยคงทำไม่ได้ค่ะแต่สามารถกำหนดนโยบายได้ว่ามหาวิทยาลัยจะผลิตนักศึกษาสาขาใดโดยไม่คำนึงถึงผลผลิตไม่ได้ต้องคำนึงถึงผลผลิตว่าสิ่งที่ประเทศต้องการนะคะว่ามีอะไรบ้างสาขาไหนบ้างและมหาวิทยาลัยไหนที่มีความสำคัญและมีความชำนาญเชี่ยวชาญที่จะเปิดในแต่ละสาขาวิชาโดยควรจำกัดจำนวนรับนักศึกษานะคะแต่ละสาขาในแต่ละปีทุกวันนี้ค่ะมหาวิทยาลัยอิสระกันมากขึ้นนะคะและอาจจะเน้นในเรื่องของธุรกิจเพื่อให้มีรายได้โดยไม่ได้ดูเรื่องของจริยธรรมว่าเปิดแล้วเด็กจะมีงานทำหรือไม่ค่ะ
ครับขอบคุณบทสัมภาษณ์พิเศษนะครับจากมติชนออนไลน์ด้วยครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับกับรายการข่าวเด่นวันนี้ครับ
ค่ะ